เรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่า ชุมชนลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรี
กรมการพัฒนาชุมชน
ดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิดอินท้องถิ่น อิน Nawatwithi ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ชุมชนลำพันบอง อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
กรมการพัฒนาชุมชน
ได้จัดทำโปรแกรมการท่องเที่ยว ให้ทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสถึงวิถีของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลากับที่นี่ได้ 2 วัน 1 คืน
พ่อครับที่นี่มันที่ไหนอะครับ
เป็นโบสถ์เก่า เมื่อก่อนเนี่ย เป็นเขาก็ใช้สถานที่ตรงเนี้ยบวชนาคบวชพระ
โอ้ my god นางรำเยอะมาก ขนมดัดกระทะคืออะไรอะครับ
คนไทยก็เรียกขนมเบื้องเลย คนลาวก็เอิ้นขนมดากระทะ เทียบกันวนไปข้างๆรอบๆ
จกคือล้วง <laughs> ภาษาไทยคือควักล้วง <laughs> ภาษาลาวจก ใช่จ้ะจก
จบ We are on the Saleng again นะ แต่ว่ามีหลังคารอบนี้ อัปเกรด ทุ่งนาใหญ่มาก
ชุมชนบ้านลำพันบองมีเชื้อสายดั้งเดิมมาจากชาวลาวคลั่ง ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของการทอผ้า และการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ โดยผู้ชายจะมีผ้าขาวม้าคาดเอว ส่วนผู้หญิงจะมีการแต่งกายด้วยผ้าทอมัดหมี่ต่อผ้าซิ่นตีนจก ด้วยการทอแบบคิดซึ่งสีที่นิยมคือสีแดง หรือสีลาวครั่ง กิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านประกอบด้วยการทอผ้าตีนจก การทำอาหารและขนมพื้นบ้านต่างๆ อาทิเช่น ขนมจีนลาวครั่งแจ่วหม้อ ขนมดาดกระทะ หรือกระยาสารท
เดี๋ยวเราจะไปดูเขารำกันนะครับ เขาจะรำให้เราดูกัน
วันนี้เดี๋ยวจะรำให้นางรำรำสัก3เพลง
3 เพลง
ก็ 3เพลง
โอเค
ก็จะเป็นกลองเป็นแคนของเราข้างที
ครับผม
่อนุรักษ์ไว้
นี่คืออะไรอ่ะ Welcome drink เหรอ อยากทราบแบบที่มาของชุดนะครับผมว่าเป็นยังไง
นี่คือชาติพันธุ์ลาวข้างของกลุ่มบ้านเราค่ะลำพันบองชุดคือสีแดงคือเอกลักษณ์ของลาวข้าง
ต่อไปนะครับเราจะไปทำขนมดัดกระทะกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงเนาะ ขนมดัดกระทะคืออะไรอะครับ
ขนมด้านกระทะมันเป็นมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เครื่องปรุงมันก็บ่มีอย่างไรก็โม่แป้งใส่กะทิ ใส่มะพร้าวทึนทึกลงไป งาคั่ว น้ำตาล มะพร้าวอ่อน คนไทยก็เรียกขนมเบื้องเลย คนลาวก็เอิ้นขนมด้านกระทะ
หลังจากที่โม่มาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังตั้งไฟกันอยู่
เหมือนเราเจียวไข่อะบานไปบานไป
หลังจากที่ปรุงแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกะทิยังไงก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นการทอผ้านะครับ
อันนี้จกจะจก อันนี้คือจกจ้ะ
จก
จกคือล้วง <laughs> ภาษาไทยคือควักล้วง <laughs> ภาษาลาวจก จก ใช่จ้ะจก
จก
กิจกรรมที่มาที่นี่แล้วได้ทำแน่นอนคือ
slow life ใช้เตาถ่าน
การลองทอผ้าตีนจก เต้นรำรำวง กับแม่แม่ทำขนมดาดกระทะ หรือทำผ้าเช็ดหน้า Eco Print
และนี่ก็คือมื้ออาหารกลางวันของเรานะครับผมมีอะไรบ้างครับมื้อกลางวันวันนี้
แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ดอกกล้วยแล้วเนี่ยครับ
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
เป็นน้ำยา
แล้วก็ปลาช่องไข่
อ๋อ
น้ำลำไยค่ะ
น้ำใหม่ซึ่งเห็นได้ยินมาว่าน้ำที่นี่จะเป็นน้ำสมุนไพรที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้ววัตถุดิบหลักของที่นี่คืออะไรอะครับผม
แกงเปิดหน่อไม้เนี่ยค่ะเป็นอาหารพื้นเมืองของ บ้าน ลำพันบองนะคะลาวข้างค่ะก็จะกินกันมาสืบทอดกันมานานแล้วค่ะแกงแบบเป็นสมุนไพรใส่ใบยะนางอะใส่พวกผักพวกเห็ดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นเมนูที่ทางกรมพัฒนาชุมชนได้เข้ามาพัฒนาช่วยเหลือและสนับสนุนให้กับทางชุมชนบ้านลำพันบอง
อร่อยมากเลยครับ แล้วก็น้ำลำไย อันนี้คือหวานสดชื่นเลย แล้วก็นอกจากสถานที่ที่จะพาไปเที่ยวนะครับ มันก็จะมีสถานที่อีกมากมาย เช่น ศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานและตลาดสามชุกนะครับผม และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับผม ซึ่งก็จะมีหมวก แล้วก็มีที่ใส่เหรียญน่ารักน่ารักอันนี้ แล้วก็รวมถึงเสื้อด้วยนะครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าทอตีนจกจากชุมชนลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทางชุมชนเราเนี่ยจะมีกลุ่มทอผ้านะคะ แล้วก็ตัวพี่เนี่ยไม่ได้เป็นช่างทอผ้า แต่ว่า สนใจที่จะเอาผลิตภัณฑ์จากผ้าทอเนี่ยเอามาต่อยอดมาพัฒนาเป็นสินค้าต่างๆที่เป็นของใช้ของสาวๆอะค่ะ
We are on the Saleng again นะ แต่ว่ามีหลังคารอบนี้ อัปเกรด นี่ถึงแล้ว โคกหนองนา ซึ่งอันนี้จะเป็นหนองใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหนองค่ะ
อันนี้เป็นหนอง
อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่เนี่ยจะขุดรอบพื้นที่เลย
หนอง นั่นก็นา
ใช่ค่ะ
ทุ่งนาใหญ่มาก ตัดชุบเอากลับบ้านเลย
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกับโจแปงที่ชุมชนลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรี ขับรถเล่นชมวิวสวยๆ มาชมวิถีชีวิตของชาวคลั่ง มีกิจกรรมทอผ้าและอาหารอร่อยๆที่ดีต่อสุขภาพ มาพาตัวเองออกจากความวุ่นวายและช่วยส่งเสริมพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ด้วยกันแบบโจแปง ไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีมาก
สำหรับใครที่สนใจมาชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านลำพันบองนะครับผมสามารถติดต่อพี่นุชได้ที่เบอร์ด้านบนนี้เลยนะครับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi นะครับ ทริปหน้าเจแบงจะไปไหนอีก รอติดตามกันนะครับ เฮ้